เมื่อบันไดนัมโคนะครับได้ประกาศว่าทางบริษัทนะครับกำลังพัฒนาโลกเสมือนจริงนะครับ Multiverse นะฮะสำหรับคนรักกันดั้มนั่นเองครับ
壊れ合うから動けない寂しい羽が
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโชว์ให้รู้กันอีกแล้วนะครับรายการข่าวสั้นจากทั่วทุกมุมโลกนะครับที่คุณไม่รู้และผมจะมาเล่าให้คุณฟังนะครับและยังอยู่กับผมนะครับพี่โชจากช่อง Sho onTV นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะ ข่าวน่าสนใจกันมากเลยทีเดียวนะครับ บันไดนัมโคพัฒนาโลกเสมือนจริง Multiverse สำหรับคนรักกันดั้มนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับมีเว็บไซต์รายงานข่าวนะครับว่า ทางบันไดนัมโคนะครับกำลังพัฒนาโลกเสมือนจริงนะฮะบนอินเทอร์เน็ตและทางบริษัทบันไดนัมโคนะครับกำลังจะเริ่มทดลองภายในปีนี้นั่นเองนะครับภายในงาน Gundam Conference Festivity นะครับที่จัดขึ้นนะฮะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีรายละเอียดนะครับกำลังพัฒนาโลกเสมือนจริงสำหรับแฟนๆนะครับแฟรนไชส์หุ่นยนต์นะฮะที่มีชื่อว่าโมบิลสูทกันดั้มนะครับซึ่งโลกเสมือนใบนี้นะฮะจะถูกเรียกว่าไซจีนะครับโอ้โห ไซจีเลยนะ คือถ้าเกิดใครที่ดูกันดั้มหรือชอบกันดั้มเหมือนผมเนี่ยก็จะรู้จักคำว่าไซจีนะครับคือเขาน่าจะเอาคำมาใช้นะหรือเล่นคำนะครับ โดยจะประกอบไปด้วยโซนต่างๆนะครับของกันดั้มเช่นอนิเมะวิดีโอเกมเพลงและ gunpla นะครับรวมถึงพื้นที่นะฮะให้แฟนๆนั้นสามารถพูดคุยและตอบโต้กันได้นะครับสำหรับโซนอนิเมะและเกมดนตรีเนี่ยล้วนมีการทำงานที่ชัดเจนนะครับที่ที่นี่นะฮะจะเป็นศูนย์กลางนะครับกับสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอตัวอย่างของกันดั้มนะฮะการทำกิจกรรมเกี่ยวกับกันดั้ม อีสปอร์ตหรือแม้แต่คอนเสิร์ตเสมือนจริงครับผม แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของไซจีนะฮะนั่นก็คือการที่ทางบริษัทนั้นผสานระหว่าง gunpla กับวิดีโอเกมเข้าด้วยกันนะครับบันไดนัมโคนะฮะเขาได้กล่าวว่าผู้ใช้งานจะสามารถใช้กล้องเพื่อถ่ายรูป gunpla นะฮะที่พวกเขาสร้างขึ้นมานะครับในโลกความเป็นจริงนะฮะและโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยมายังไซจี คือคุณผู้ชมสมมติสมมติว่าผมซื้อเรียวเกตของ Style Freedom ใช่ไหมถ่ายรูปโป๊ะ แล้วไปอัปโหลดเป็น gunpla ของตัวเองเนี่ยลงในไซจีนะ แล้วก็น่าจะขับแล้วก็น่าจะถ่ายรูปกับ กันดั้มของเราได้ด้วยนะแล้วก็ส่งเข้าไปต่อสู้กับโมเดลของคนอื่นๆได้ด้วยนะ เจ๋ง ทางบันไดนัมโคนะฮะคาดว่าน่าจะเปิดทดลองการใช้งานไซจีเนี่ยครั้งแรกนะครับภายในฤดูใบไม้ร่วงนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะฮะและจะเริ่มเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์แบบนะครับภายในปี สองพันยี่สิบห้า ผมว่านะครับแฟนๆโมบิลสูทกันดั้มนะครับไม่พลาดที่จะไปที่ไซจีแน่นอนครับ
壊れ合うから動けない寂し。